สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกับวีเกมเจอกับ กับ
อัมโบกูดอัมโบกูด
ใช่ นี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานผมก็ก็ชื่อว่าบูมฮะ วันนี้ฮะเราจะมา farm winstreak กันให้ถึงห้าสิบเลย ส่วนบูมของบูมก็ถึงประมาณยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแพ้รอบหนึ่งนี่คือหมดเลย หมดกันเลย ถ้าเกิดว่าเจอ hack ตาแรกนี่คือจบเลย โอเค โอเค อ่ะ ไม่ต้องไม่เป็นไรโกโก้อะโกโก้มันก็แค่วิ่งเร็วเองเขาจะน่ากลัวอะไรวะ เออใช่มะพร้าวโกโก้นัทนะไอพวกนั้นมันให้พวกเราขุดเตียงมันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์ ขนาดพี่นายเพลงกอยกรอบฉากเขาบอกโอ้ auto click ด้วย auto click อืม โกโก้นัสนัส โอ้ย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  เตียงมันแตกเปล่า บูมบูมตีมันตีมัน บูมบูมหนีก่อนโอเค ชิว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 นะตาแรกตาสองเนี่ยอาจจะไม่ชิวก็ได้ เออกลับมาก่อนบูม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 ไปลุยสองคนเลย ลุยสองลุยสองอย่าเพิ่งไปเดียว มันใช้ Ender Pearl หรือเปล่า โอ้ย ไม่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  บูมบูมเอ็งจะทำพี่วินเสียอ่ะแม่ง hack นี่หว่ามัน hack มัน hack เลยไม่ไม่ ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชมงั้นวันนี้เรามาฟาร์มกันใหม่ มาเอาใหม่เลยเอาสามสิบ strength เลย แล้ว speedrun เลยบูมแล้ว speedrun เลยพี่หัวพี่หัวร้อนจะจัดแล้วฮะ ไปเอาแบะแปดเหล็กแล้วไปเลย เดี๋ยวบูมต่อไปก่อนโอเคอ่ะบูมต่อไปก่อน โอ้ย hack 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 บูมบูมกลับไปฐาน ลุมลุม hack ลุม hack ลุมกระทืบมัน ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ติดเตียงรอบเดียวแตกเอาบล็อกมากันเตียง เฮ้ยบูมบูมเฝ้าที่เตียงบูมบูมไปเฝ้าที่เตียง บูมมาเฝ้าที่เตียงกับพี่ดิบูม ธนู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  ขอขอขอเฝ้าเล็กหน่อย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว พี่จะตายแล้ว แล้วมันมันมาเจอแต่แฮกเนี่ย โอ้เมจิก มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ประหยัดบล็อกหน่อยประหยัดบล็อกประหยัดบล็อก อ๋อไม่ hack ไม่ hack ไม่ hack ตอนที่พี่เล่นกับไอ้บัสไม่เจอ hack เลยนะ โอ้ยยูสุไอ้พวกเออแตก ขโมยมาเลยบุ้มอ้าวโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้ว ให้เห็นเห็น เฮ้ยต่อขึ้นที่สูงอย่างนี้เจลลี่มาเลยเฮ้ยเจลลี่โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆครับพี่น้อง เฮ้ยใจเย็นๆครับพี่น้อง จุดตา เรียบร้อยแต่หนึ่งสเตน let's go ไปต่อเลย เดี๋ยววินต่อไปเองเดี๋ยววินต่อไปเอง บูมแล้วเอ็งจะมาอยู่กับพี่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเรา
บูมแล้วว่ามันจะกระโดดมาข้างหลังอ่ะ โอ้ยบูมบูม <laughs> สิ่งกี้สุด epic โอ้ยโอ้ยวันนี้ hunter วันนี้ hunter
เย้
เฮ้ยไปขุดฝั่งนี้ทำไมวะ เฮ้ยมันมีเกาะนี้ เรียบร้อยเฮ้ยนี่มันเป็น clan เลยเฮ้ยคราวนี้มาเป็น clan คราวนี้มาเป็น
ไชน่ากับนิวยอร์ก
clan เลยอะดูดิมันมาเป็น clan
ไชน่ากับนิวยอร์กเหรอพี่ไชน่ากับ
<laughs> เฮ้ย clan แต่อยู่คนละประเทศว่ะโคตรเฟี้ยว
ผมจะล่อมาให้เองพี่คนเดียว
ขุดไม่ได้พี่ติด ที่ติดไง มาดิครับเข้ามาดิครับ
Sing, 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 sing.
โอ้ เอาไปดูแบบ เหลือเลือดสอง เหลือเลือดกระจิกเดียว
เข้าไปขนาดนี้วะพี่เป็น
โอ้โหเพื่อดีคำ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ยมันมากันเต็มเลยพินแตกพินแตกหกแอมพินหายเลยจุดกระเหล็ก โอเค เงี้ยว ตุ๊ยตุ๊ยตุ๊ยเงี้ยว โอ้ยบูมยังจริงโอ้ เออเรียบร้อยแตก
ร้อยเย้สองสติ
พินสามอ่ะเดี๋ยวทำไมเองมีสองทำไมพี่มีสามวัด ระวังนะพินขุดเตียงละโอ้ ว้าว มันที่เขียนเขียนไม่เป็นนะ เรียบร้อย เอ้ยเป้าหมายพี่ก็เอ็กซ์โรออโต้เหมือนกัน เนี่ยเว้ยเราต้องเหลือไว้สามบล็อกตรงเนี้ยเนี่ยพอเหลือไว้สามบล็อกใช่ไหมเราก็มารออยู่ตรงนี้เว้ยพอมันต่อพอมันต่อมาใช่ไหมเราก็กระโดดไปก็สามบล็อกมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็รอมันอยู่เนี่ย <laughs> อ่า เนี่ยเป็นเป็นไรอ่ะเวลาพี่ต่อสามบล็อกมันจะชอบมีพวกประเภทแปลกๆที่มันต้องต่อขึ้นที่สูงอ่ะเด่นค่าเลย โอ้ยจิงเหลนจิงเหลนอ๋อไม่ใช่จิงเหลนพี่ดูคุณผู้หญิงเป็นจิงเหลน
แล้วพี่รู้ได้แล้วเราเป็นจริง
ไม่รู้ดิพี่ตาฝาดมั้ง แต่ว่าคุณผู้หญิงเป็น bunny hunter แย่ แย่แย่แล้วเองได้ไหมตะเกียเองได้แอมไหม
ไม่ได้
มันหนีกลับบ้านเหรอหรือว่าเองตาย
ใช่
โอ้ยอย่างเจ็บ บูมฆ่ามันหน่อยดิมันได้แอมไปโคตรเยอะโอ้โหมัน bunny hunter สองตัวเลย บูม โอ้
ตายพี่
โอ้ยพี่ บันโถเว้ยโดนหายไปเลยสเต็กที่เราฟาร์มมา มันเบคอนสองตัว เฮ้ยเป้าหมายพี่คือไอไอเจ้านะไอเจ้าไอเจ้า crossbow อะ
เรียก
เฮ้ยเอ็งระวัง มันจะเป็นอะไรชอบตกขึ้นที่สูงเนี่ยพี่งงมากเลย เอ้า <laughs> แล้วตกพอดี
ชอบเพลง
ยืนดู พี่ทำท่าเป็นหมู เรียบร้อยคอมโบ บาย เออเออบูมอย่างนั้นแหละเออ let's go บูมแล้วมันจะเกินไปละ เตอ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  เอ้ามันตกไปโอ้ย double premium double premium ว่ะแล้วก็ toxic ด้วยเอ็งไปเลยเดี๋ยวเอ็งเฝ้าเตียงเอ็งต่อไปตรงกลางให้พี่วินแล้วไป ช่วยยูโซดิ auto click ก่อน พี่บอกให้เอ้ยพี่ตกตาย เอา